เมื่อกี้เนี่ยเปิดดูคลิปใน TikTok แล้วขึ้น เห็นสลิมตัวผู้มันร้าย ทำประโยชน์ให้สังคมหรือยัง มึงทำประโยชน์ให้ประเทศชาติหรือยัง กูก็อยากจะถามไอ้สลิมตัวผู้อ่ะไอ้ที่มึงบอกว่าสร้างภาพเก็บขยะพายเรือ อืม แล้วมึงอ่ะทำอะไรให้ประเทศชาติบ้าง กูก็อยากจะรู้ไง เพราะคนอย่างพวกมึงอยู่ในแผ่นดินไทยอย่างเงี้ย แผ่นดินไทยถึงไม่เจริญไง ถ้าคนอย่างพวกมึงนะไม่มีนะแผ่นดินไทยจะเจริญก้าวหน้ากว่านี้อีกเนาะ กูจะบอกให้เลยนะ พวกมึงอ่ะตื่นได้แล้ว อย่าอยู่ในกะลาเลยนะ กูจะบอกให้ เพราะอะไรพวกมึงเนี่ยนะ ยุคอะไรปีอะไรแล้วเนาะยุคสองพันกว่าแล้วนะ กูจะบอกให้ พวกมึงควรจะทำให้ประเทศชาติเจริญก้าวหน้าได้แล้ว ไม่ใช่ว่างๆไล่ด่าคนนู้นไล่ด่าคนนี้ไล่ด่าคนนั้นทำให้สังคมเขาแตกแยกไอ้พวกสลิ่มตัวผู้ทั้งตัวเมีย กูบอกตรงเลยนะ เออ แล้วพวกมึงอะทำประโยชน์อะไรให้สังคมบ้างทำประโยชน์อะไรให้ประเทศชาติบ้าง กูพูดกูถามจริงเหอะพวกสลิ่มฮะเก่งนักนี่ ไอ้ที่ไล่ว่าคนอื่นเขาเนี่ย
อะไรคะ คนพม่าไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ก็เข้าใจอยู่ในประเทศเขา แม้ออกไปประท้วง ไม่เห็นใจเจ้าของประเทศเลย ไม่ไม่เกรงใจเจ้าของประเทศเลย ไม่ใช่ไม่เกรงใจนะ แต่เกรงใจ ไม่ใช่ว่าไม่เห็นใจแต่เห็นใจ รู้ไหมเพื่อนมนุษย์ด้วยกันน่ะ ก็ต้องเห็นใจกัน ก็ต้องช่วยเหลือกัน แหมน้องคะนางเอกจังเลยนะแหมออกมาขอโทษแทนสังคม ออกมาขอโทษแทนชาวเมียนมาทุกคน จะนางเอกเกินไปป่ะฮะ ทั้งๆที่คนพม่าทุกคนไม่ได้ทำผิดอะไรเลย ไอ้ที่เขาออกมาพูดอ่ะเขาเป็นไอ้พวกสลิม น้องเข้าใจอะไรไหม แต่พี่ไม่ได้ว่าอะไรน้องหรอกนะ แต่น้องจะพูดอะไรอ่ะ คือน้องก็ต้องเห็นความเป็นจริง ก็เข้าใจแหละ คือไม่ใช่บ้านเมืองของตัวเอง แล้วมาทำแบบนี้ ไม่มีใครอยากจะออกมาประท้วง ไม่มีใครอยากจะออกมาแบบเดินเล่นในแบบถนนใหญ่อะไรอย่างเงี้ย น้องก็ต้องเข้าใจนะ เหตุการณ์ทุกๆอย่างอ่ะ บ้านเมืองเราเขาบังคับ เราก็เลยก็ต้องทำกันแบบนี้ ไม่ใช่ว่าอยากจะทำแต่คนไทยทุกคนเขาเห็นใจนะ เขาเอาใจช่วย เขาอยากให้คนพม่าทุกคนชนะ แต่น้องอะไรเนี่ยทำตัวนางเอกไม่ใช่ละครนะจ๊ะ อย่าทำตัวเป็นนางเอกเยอะ ไม่ดีค่ะน้อง พี่จะบอกไว้ให้ แหมนางเอกเหลือเกิน ไปเล่นละครไหมล่ะเผื่อเขาจ้าง แม้มาขอโทษแทนชาวพม่าทั้งประเทศ ไม่ต้องขอโทษแทนหรอกค่ะ ไม่ได้ทำอะไรผิด จะบอกให้ แค่ออกไปประท้วง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านมะนาวหวาน ชาแนล นะคะ วันนี้ อิสลามต่ำตม พม่าปากดีที่ถูกไล่ออกจากงาน คิดว่ามันไปแล้ว แต่มันก็ยังอยู่นะคะ มันออกมาทำคลิปด่าคนไทยว่าเป็นสลิ่มเหมือนเดิมนะ คนไทยช่วยกันหานะคะ ช่วยกันหาตัวมันหน่อย ถ้าใครเจอก็ทักทายมันด้วยมือทั้งสองข้างของคุณหน่อยนะคะ ทักทายมันหน่อยนะ ถือว่ามีคนไทยบางกลุ่มหนุนหลังอยู่เหรอ มันไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกมั้งนะ ไอ้สิ่งที่น้องคนนั้นเขาออกมาขอโทษแทนน่ะนะเขาก็ทำถูกแล้ว เพราะเขาอยากอยู่อย่างสงบ อยากอยู่ในไทยอย่างสงบ เขาไม่ได้เป็นนางเอก ส่วนเธออ่ะ เออ เขาอาจจะเป็นนางเอกก็ก็จริงนะ อย่างที่เธอว่า ส่วนเธอน่ะ นางร้าย นางเลว นางระยำ มาอาศัยอยู่ในบ้านเขาแท้ๆ ยังอวดดีอวดกล้า อวดเก่ง เกินไปแล้ว เกินไปแล้วนะ อิสลาม ขอเรียกเธอว่าอิสลาม เหมือนอย่างที่เธอเรียกพวกเราว่าอิสลิม นะ ก็ช่วยกันตามหาตัวมันหน่อยนะคะ มันอยู่ที่ไหน ก็เข้าไปทักทายมันหน่อย รู้สึกว่ามันจะปากกล้าขาขากากันเกินไปแล้ว สำหรับอีพม่าสลัมคนนี้นะ ต่ำตมจริงๆ ขอบอกนะ ที่นี่ประเทศไทย มึงไม่มีสิทธิ์ที่จะออกมาประท้วงอะไรทั้งนั้น ไม่มีสิทธิ์ที่จะออกมาเรียกร้องอะไรเลยในประเทศไทย มันไม่ใช่ประเทศของมึง ถ้ามึงอยากเรียกร้องอะไร มึงกลับไปเรียกร้องที่ประเทศของมึง มึงกลับไปเรียกร้องกับมินออนไลน์ ไม่ใช่มาเรียกร้องกับประเทศไทย แล้วมึงคิดเหรอว่าคนไทยจะยอมมึง มึงรู้ไหม ตอนนี้เขากำลังล่ารายชื่อกันอยู่ ระวังตัวไว้ดีๆ นะ มึงจะทำให้พม่าดีๆที่เขามาตั้งใจทำงานน่ะ เดือดร้อน มึงบอกว่าคนไทยอ่ะเป็นกบในกะลา ชั่ว ชั่วจากกมลสันดานของมึงจริงๆ เพราะมึงอ่ะมาอาศัยประเทศเขาอยู่ มา มาทำงานหาเงินในบ้านของเขา แต่มึงกลับมาเรียกเขาว่ากบในกะลา เลวด้วยกมลสันดาน ระยำ สารเลว เป็นพม่าที่สารเลวมาก ฝากพี่น้องนะคะ ตามหาตัวมันหน่อย ส่งพิกัดมันหน่อยนะคะ อยากเข้าไปทักทาย อยากเห็นหน้าเห็นตัวเป็นๆ ถึงตอนนั้นน่ะ จะปากเก่งเหมือนตอนที่ออกมาอัดคลิปหรือเปล่า พอดีซะด้วย ตอนเนี้ย กำลังจะเดินทางไปที่นนทบุรี ถ้าใครส่งพิกัดมันมาได้ ช่วยส่งมาหน่อยนะคะ จังหวัดนนท์ไม่ได้กว้าง แล้วก็ฝากหน่วยงานรัฐด้วยนะคะ อย่าปล่อยปละละเลย อย่าเพิกเฉย นับวันพม่ามันจะเก่งกล้าสามารถขึ้นทุกวันแล้ว ขนาดมันโดนไล่ออกแล้ว มันยังเก่งอยู่เลย ไม่ได้สำนึกสักนิด ออกมาทำคลิปขอโทษก็ทำแล้ว แถมยังออกมาอัดคลิปด่าอีก ไม่ได้สำนึกเลยอ่ะ มันต่ำจริงๆนะ อีพม่าคนเนี้ย มันต่ำจริงๆ ค่ะ ก็ขอพิกัดมันหน่อยนะคะ จังหวัดนนท์เป็นถิ่นของเรา ค่ะ ขอพิกัดมันหน่อย จะพาลูกน้องไปเยี่ยมเยียนมันหน่อยอะค่ะ อยากรู้ว่าเวลาเจอพวกเราแล้วเนี่ย มันจะเก่งแบบนี้อีกไหม ปากดี ปากกล้า ปากหมา กินข้าวผ่านปาก หรือเปล่า หรือว่ากินข้าวผ่านธูป หน้าอับอายขายขี้หน้า เขาออกมาขอโทษแทน ยังไปด่าเขาอีก อย่างเงี้ยมันเลวด้วยสันดานจริงๆนะ มันไว้ใจไม่ได้จริงๆนะ คนพม่า บางคนเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เหมารวม ค่ะ คลิปนี้มะนาวก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ถ้าใครรู้พิกัดมันช่วยส่งให้มะนาวด้วยนะคะ จังหวัดนนท์เป็นถิ่นของมะนาว ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกๆกำลังใจ สวัสดีค่ะ